วันนี้นะคะเราจะมาหาคิตตี้ค่ะในเซเว่น
ตามล่าหาขนมคิตตี้ใช่ไหมคิตตี้มาใหม่ใช่ไหมวันนี้อุตส่าห์เอลซี่ใส่ชุด คิตตี้
พอดีเลย
พอดีเลย มาตามหาอะไรนะ ตามหาคิตตี้มาใหม่ใช่ไหมขนมคิตตี้มาใหม่นะคะ เห็นเขา ไปซื้อมาแล้วน่ารักมากเลย อยู่ไหนเนี่ย
แม่คะหนูอยากกินอันนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาตามหาคิตตี้แต่อยากกินอาหารแมว <laughs> มานี่ก่อนเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน มานี่ก่อนกันร้องเหมียวเหมียวซิเป็นแมวร้องเหมียวเหมียวโอ้เหมียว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 มานี่ก่อนเหมียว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 จะไปเหมียวเหมียวจะไปตามหาคิตตี้เหรอคะโอ้อยู่ตรงไหนนะ
แม่ตาตรงไหน
เอ้าดูสิตามหาสิ มีไหมนะ มีไหมนะขนมคิตตี้ ตรงนี้ตรงนี้ไงเขาขายของเล่นตรงนี้ขายของเล่น มีเปล่า ขายของเล่น
ไม่ใช่
ตรงนี้เป็นมุมของเล่นของเขานะ มีหรือเปล่าคะขนมคิตตี้เนี่ย
ไม่
โอ้เราตามหามาสองร้านแล้วใช่ไหมไม่เจอเลยนะจ๊ะ มีไหมคะ มีไหมคะขนมคิตตี้มีไหม
แม่คะนิ้วเขาบอกว่า
ไม่มีแต่มันมีขนมอย่างอื่นนะ
แม่คะนิ้วเขาบอกว่าให้ไปทางนู้นอีกค่ะ
เหรอคะคะ
ไปทางนู้นตรงนี้ค่ะ
ทางนู้น แล้วอันนี้ เหรอเราไปดูก่อนดูก่อน
แล้วเขาก็บอกว่าให้เลี้ยวด้วย
ค่ะ นะคะมีอีกไหมนะ ห้ามมาของเล่น มีไหมนะ มีหรือเปล่าจ๊ะจ๋าขนมคิตตี้มีไหม อืมอยู่ไหนนะ อันนี้ก็ไม่ใช่
แม่คะ
อันนี้ก็ไม่ใช่นะ
แม่คะ
คะ
เดินต่อไปเรื่อยๆไหม
อันนี้หรือเปล่าใช่คิตตี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
อันนี้ใช่คิตตี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่คิตตี้หรือเปล่า อันนี้ใช่คิตตี้หรือเปล่าไม่ใช่เราตามตามไปต่อแล้วอยู่ไหนคิตตี้ อยู่ไหนนะมีอีกไหมเนี่ยคิตตี้ เจอแล้วเจอแล้วโอ้นี่ขนมคิตตี้นั่นเอง
โอ้แม่คะมันแพงจัง
โอ้มันมีกี่แบบเนี่ยจ๊ะจ๋าจะเอาอันไหนคะ
หนึ่งสองโอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่มีสี่แบบ ร้านนี้มีสี่แบบ
นี่ไหมขนม
ข้างในเป็นอะไรแม่ขอดูก่อน ข้างในเป็นขนมอมหรือเปล่านะ
แม่แม่มันจะเป็นขนมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ขอดูก่อนลูกอืม แบบนี้น่ารักข้างในเป็นขนมอมนะคะแปดสิบเก้าบาทหมดเลยนะแปดสิบเก้าแต่อันนี้จะหกสิบเก้าบาท จะเป็นพวงกุญแจคิตตี้
แม่คะหนูอยากได้ตรง
จ๊ะจ๋า เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวต้องเอามา อันนี้เป็นกล่องนะคะ กล่องใส่อ้าวจ๊ะจ๋ามาได้มาเลย เป็นกล่องคิตตี้
แม่คะหนูอยากได้อันนี้
ค่ะ อ่ะน้องจ๊ะจ๋ามายืนตรงนี้เลยลูก อันนี้เป็น อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก เอาไหนดี อันนี้ก็น่ารักอ่ะ
เอาตัวนี้ค่ะ
อันนี้ก็น่ารัก เอาเราถือสิ อันนี้ก็น่ารักอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก
ขนมอะไรอ่ะ
มันเป็นขนมโอมอยู่ข้างใน
หมาฝรั่ง
แม่ก็ไม่รู้ยังไม่เคยกินเลยเพิ่งมาเจอนี่แหละ
หนูเคยกินนะ
น้องเคยกินเหรอ อ๋อ เอาอันไหนดีล่ะ
แต่ขนมจะเหมือนกันอันนี้ค่ะ
เหรอคะ เดี๋ยวเราต้องเลือกก่อนนะ เอาอันไหนดี เดี๋ยวปรึกษากันก่อน อืม เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีขนมอมอยู่ข้างในนะคะ Hello Kitty Square Container เอา อันไหนน่ารักคะเพื่อนๆ แบบไหนน่ารักคะ อ้าว น้องจ๊ะจ๋าเลือกอันไหน น้องจ๊ะจ๋าเลือกอันไหนคะ จ๊ะจ๋าเลือกอันไหนคะ อันนี้ โอเค
ไปจ่ายตังค์
เราไปจ่ายตังกันอาชูให้เพื่อนดูก่อน เอาแบบนี้นะ อืม อ้าว เรามาดูกันเต็มๆนะคะ ขนมคิตตี้นะ กล่องมันจะเป็นแพ็กเกจมันจะเป็นรูปคิตตี้ใช่ไหม แล้วมาแกะดูไหมว่าข้างในมีอะไร เอาเร็ว แกะมาเลย เป็นขนมอมแน่นอน ขนมอมแน่นอน แต่ว่าจะเป็นขนมอมอะไรนะ แกะยังไงลูก เอาจ้าจ๋าหมุน แกะเลย แกะขึ้น ตึ๊บ ค่ะ เอาลองอาเทใส่มือแม่ เทใส่มือแม่
กินไม่ไม่เห็นมีรสชาติ เออไม่เห็นมีอ่ะ
เอา อันนี้นะคะ ขนมข้างในมันจะเป็นขนมเคี้ยวหนืบแบบนี้นะคะ ใช่ไหมอ่ะ เมื่อวานเราลองชิมดูสีอะไรคะลูก อ่ะเราจ๊ะจ๋าลองชิมสีเขียวสิ สีเขียว ไม่ต้องดมชิมไปก่อนเลย กัดตุ๊บไป รสชาติเหมือนอะไร รสชาติเป็นยังไงหวานหรือเปรี้ยว หวานหรือเปรี้ยวคะ หวานหรือเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวก็จะไม่ชอบกินเท่าไหร่นะ แต่ว่า กล่องมันน่ารักมากเลย หลังจากกินขนมเสร็จ อันนี้ไปทำอะไรคะลูก พวงกุญแจจ๊ะจ๋าจะไปห้อยอะไรดีคะลูก ห้อยอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เลย เอาละน่ารักน่ารักมากเลยนะ ใครยังไม่ได้ไปดูนะคะ ก็ไปดูได้นะที่เซเว่นนะ บางที่ก็ยังไม่มีเนาะ เอาละวันนี้น้องจ๊ะจ๋ากับแม่จิ๊บ
ขอลาไปก่อนนะคะ
ขอลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ให้ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เราก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย